Broadcast
ขออีกคลิปหนึ่งนะครับของ พวก e ยกกำลัง u แล้วก็ a กำลัง u พวกนั้นนะฮะคลิปนี้จะยากหน่อยนะฮะเพราะว่าเรียนมาหมดแล้วนะฮะโดนหลอกก็โดนเยอะแล้วนะฮะ คราวนี้รวมสัพเพเหระทั้งหมดในโลกนี้นะฮะ รวมกันเลยสนุกสนานนะฮะเช่น
เวลา
เอาข้อนี้ครับ นะ ข้อที่เท่าไหร่นะตอนนี้
13
13นะฮะ ข้อ13นี่ให้นี้มาแล้วกัน อ่อยเหยื่อหน่อยนิดนึง นะ x กำลังสอง16กำลังสอง ลบกับ1ส่วนอะไรเนี่ย 2x บวก5d อะไรฮะ dx อย่างเงี้ยตอบอะไรดี โอ้โห ตอบอะไรดีครับข้อนี้
กำลังสอง
ก็ต้องแยกคิดทีละ integrate นะครับอย่าไป ซัดบวกลบเศษส่วนนะฮะ ตายพอดีนะฮะ integrate ทีละอันนะฮะใจเย็นนะอย่าโชว์เนื้อฮะไม่ต้อง
โชว์เนื้อโชว์เนื้อ
เอาคะแนนเอาคะแนนนะฮะ เป้าหมายคือต้องคะแนนเต็มนะฮะโหหนัก
ยี่โชว์เนื้อ
นี่1ส่วนอะไรครับ 2x บวกกับ5แล้วก็ d อะไรฮะ dx ใช่ไหมฮะ ใครเป็น u ครับคราวนี้ อันแรกใครเป็น u
x กำลังสอง
เพราะ
เพราะมันจะตัดกัน
มันยกกำลังอะไรฮะ2มันจะตัดกัน
เพราะมัน ยกกำลัง
ได้เลยครับ x กำลัง2ลบกับ16นะฮะกำลัง2 d อะไร dx กำลัง2ลบ16ทันไหม หารเท่าไหร่ครับหารด้วยผล diff
หาร คนดิฟ
diff กำลัง2ต่อ
2x
2x diff 16ได้
0
0 x ตัดไหมตัดชัวร์
เจ็ด
ก็เลยเหลืออะไรครับ1ส่วนอะไร
เจ็ด
1ส่วน2 integrate x กำลัง นี่แหละกำลัง10กำลัง2 d อะไรฮะ dx กำลัง2ลบ16ไป โอเค เหมือนหรือยังเหมือน u กำลังอะไรข้อนี้
ดูกำลังเอ
u กำลัง 2 integrate u กำลัง2ตอบว่า
สอง
ก็ x กำลัง2ลบกับ16เพิ่มขึ้น1เป็นกำลังอะไรฮะ
สาม
ส่วนด้วย 3บวกใคร
สาม บวก
4งั้นข้อนี้ตอบอะไรครับ1ส่วนอะไรครับ2กับ3 รวมกันได้6
หก
x กำลัง3บวก4จบ อ๋อเดี๋ยวเพิ่งบวก c ครับทีหลัง ทำนี่ก่อน ทำสุดท้ายก่อนแล้วค่อยบวก c ตรงนี้นะ อันนี้ง่ายใช่ไหม integrate อะไรฮะ มันเหมือนกับ integrate อะไรฮะ1ส่วนอะไรฮะ1 ส่วน u ใช่ไหมก็จัดเลยฮะก็
หนึ่งส่วนยู
integrate ได้1ส่วน 2x บวกกับ5ใครเป็น u
2x
ก็ 2x บวก5เป็น u หารด้วยผล diff 2x ต่อ
สอง
2ก็เหลือ1ส่วน2ไปข้างหน้านะครับ นะส่วนมันเป็น2ก็1ส่วน2 1ส่วนตรงนี้นะฮะ 2x บวกกับ5 d 2x บวก5นะฮะก็ตอบอะไรครับคนนี้ตอบอะไร ln อะไรฮะ
ลอน
ln absolute 2x บวกกับ5จบบวก
สอง
c ไป นี่ก็ลอกมาเฉยก็จบ มีใครสงสัยไหมฮะอันนี้ basic มากนะฮะไม่มีอะไร อ่อยเหยื่ออ่อยเหยื่อแต่ก็ไม่ง่ายนะครับเพราะทำ2อัน2ทีเนาะ เอาดูข้อนี้ให้มันรู้แล้วรู้รอดไป สุดๆแล้วเนี่ย โหมีการซ้อน88รอบนะฮะ ข้อนี้แล้วกัน ข้อที่เท่าไหร่ต่อไป14ครับข้อนี้ เรามีเวลา20นาทีนะแต่ละคลิปนะฮะ ข้อที่14นะฮะโจทย์บอกนี่มา เอายากๆหน่อยนะฮะ นี่ นี่ นั่น
ก็แล้วอะไรวะ
นี่
สามสาม
รากที่3ของ x แล้วก็ e กำลังรากที่3ของ 8x กำลัง4ตอบอะไรดีครับคนนี้โอ้โห เป็นการจัด e ยกกำลังที่โหดร้ายมากนะฮะ ใครเป็น u ครับคนนี้
E กำลัง
รากที่สาม
ใครเป็น u ใครเป็น u
รากที่สามของ
รากที่3ของใคร
8x กำลังสี่
E ไม่
ตอนนี้วะ
ไม่
อ้าวอะไร
เอ้ย E กำลัง
เอา
เอาเลย
เอา
ใช่ไหม
เรามึงเอาเลย
ใช่ไหม
ให้ใครเป็น u เอาลองดูลองดูไม่รู้ลองดูถ้าหารด้วยผลดิฟแล้วมันตัดได้ก็โอเค ใช่ไหมเพื่อนบอกว่าให้นี่เป็น u นะ อ้าว d รากที่3ของ 8x กำลัง4หารด้วยผลดิฟ มองว่า ตัวนี้คืออะไรครับกำลังอะไรฮะ กำลัง 1 ส่วน 3เด้อ
กำลังหนึ่งส่วน
กำลัง1ส่วน3นะมองไม่เฉยนะแล้วก็ดิฟเลย ดิฟได้อะไรครับเอาเลขชี้กำลังมาไว้ข้างหน้าใช่ไหมกลายเป็นเท่าไหร่ครับ
หนึ่งส่วนสาม
1 ส่วน 3จากเลขชี้กำลัง
8x
ก็ลบไป1เกิดอะไรขึ้น เราดิฟซ้ำดิฟใครซ้ำอีกที
8x กำลังสี่
ดิฟ 8x กำลัง4ซ้ำอีกที มันจะได้ไหม มันจะได้ไหม
อะไรเนี่ย
ฮะ มันจะตัดรากที่3อันนี้มันเหลืออะไรฮะ1ส่วน3เจอลบ1ได้อะไร คุณไขว้มา3 1ลบ 2ส่วน 3เอ๊ะเดี๋ยว
ลบสองส่วนสาม
ลองดูซิลองดูซิ เผื่อออกเผื่อออก
อ้าวอ้าว
ลองดู
อ้าวอ้าว
ไม่รู้ ก็เจอพร้อมกันนี่แหละ ไม่ได้เตรียมอะไรมาหรอก
สุดสุด
ได้อะไรครับกำลังอะไรฮะลบ2ส่วน
สาม
3ใช่ไหมนี่กำลังอะไรฮะ
กำลังสาม
ดิฟ 8x
แปดสี่
กำลัง 4ได้
แปดสี่สามสอง
32
32x กำลัง
สาม
3ไอ้ยา
โอ้ยโอ้ย
มันจะตัดยังไงครับ เห็นแล้วตัดไม่ได้ครับ โอ้โห
ลิฟอยู่
ข้าม
โจทย์ผิด
โจทย์ผิดด้วย จริงดิ
อาจารย์ทำข้อสอบมั่วหลายเห็นไหมมันทำไม่ได้
โจทย์มาจากไซต์นี่ครับ
เอาถ้าเกิดเรา
โจทย์มันทางบ้านนะทางบ้าน
จาก
ออนไลน์มาให้นะฮะ
สมาคมผู้ปกครอง
เจอ
รออีกรอ
เอาลองดูลองดูฮะเอาเลยฮะ
ไม่ครูทำให้มันเสร็จเลย
ยังไงดียังไง
ไม่หนูก็ไม่รู้
ทำให้เสร็จนะฮะ
ใช่ใช่ หนูไม่รู้หนูทำ
เผื่อจะฟุกได้นะเผื่อจะฟุกได้
มันคือยากแท้
มันจะฟุกได้ไหม
มันจะฟุกยังไงอ่ะ
มันจะฟุกยังไงนะเนี่ยมันจะฟุกยังไงเนี่ยเห็นแล้วดูแล้วท้อมากเลยคราวนี้ แล้วดีอะไรฮะรากที่3ของ 8 x กำลัง4หารใครฮะ ตัดก็ตัดบ่ได้อีก <laughs> ยังไงดี อ๋อ1ส่วน3 8คือ2กำลังอะไร8 นี่นะ
สองกำลังสาม
8ก็คือ2กำลัง3คูณ x กำลัง4ทั้งหมดกำลังอะไรฮะลบ2ส่วน3ใช่ไหมฮะ เดี๋ยวคิดเฉพาะตรงนี้นะแล้วก็ไปใส่ตัวเลขเลยนะได้อะไรมา2กำลัง3ทั้งหมดกำลังอะไรฮะลบ2ส่วน3ตอบอะไรฮะ
1/4
ได้2กำลังลบ2เหลือ1ส่วน4ใช่ไหมอันนี้ x กำลังอะไรครับ x กำลัง4ทั้งหมดกำลังนะฮะ
สองส่วนสอง
ลบ2 ส่วน 3ได้อะไรฮะ
ได้
ลบ8ส่วนอะไรฮะส่วน3โอ้ยเข้าทะเลแล้วฮะ เข้าทะเลฮะอย่าเพิ่งใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ใกล้จะจมแล้วตอนนี้
ใจจบแล้วใจจบแล้วให้จบฮะ จบแล้วคูณอะไรอีกครับอันนี้1 3มาไว้ข้างหน้านะคูณเท่าไหร่
เออใช่
32 x กำลัง3คูณกับ32 x กำลัง3คูณ32 x กำลัง3 32คือ x กำลังอะไร
สามสองก็คือ
2 กำลังอะไร
สองกำลังแปด
2คูณกันกี่ครั้ง
อ๋อคูณกัน
แปด
หกครั้ง
สิบ หก
5ครั้ง
ห้า
Yes, yes.
2คูณกัน5ครั้งนี่2คูณกัน5ครั้ง
ก็แล้วแต่
นี่ก็3กำลังอะไรฮะ x กำลัง
สาม
3 x กำลังได้อะไรฮะอันนี้นะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
2กำลัง5กับ2กำลังนี้ได้2กำลังอะไรฮะ
เย้
สองกำลัง
2 กำลัง
ลบสามโอ้ยสาม
3นี่ x กำลังอะไร
เอกำลังสาม
3อันนี้ได้อะไรฮะ ได้8ใช่ไหม 2กำลัง3ได้8คูณกันเอาเลขชี้กำลังมาทำอะไรกัน
แปด บวกกัน
บวกกัน
ลบ8เจอบวก 3 ได้8 ทอนออะไรฮะ
เป็นหนึ่งส่วนสาม หนึ่ง
3ไขว้มาเป็นอะไรฮะ
อ้าวอ้าว
9เหลือ1ส่วน
สามอ้าว
ไม่น่าเชื่อครับว่าจะรอดได้ไง นะก็คือรากที่3ของอะไรครับของ x ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
โอ้โห
โอ
มันโหด้ร้ายมากวัดกำลังใจสุดๆ
แผ่นจ้า
อาจารย์ใครจะออกแบบนี้กัน
ตอบอะไรดีครับคราวนี้สรุป
ก็
โอ้
แปด
ตอบอะไรดี
สามส่วนแปดโอ้ยเออใช่
อันนี้อะไรว่า8ใช่ไหม
ใช่
ก็ตอบ8ส่วนอะไรฮะ
สาม
8ส่วน3ก็ตีลังกาเป็น
สามส่วนแปด
3ส่วน8 e นี่แหละ
อีกำลัง
ได้ e กำลังนี่แหละครับโอ้
โหดโหด
ทดสอบกำลังใจนักศึกษาครับ มันกล้าทำไหมวะ
โหดไปครู
ได้ e กำลังนะฮะรากที่3ต้องลื้อมาต้องลื้อดีๆเลขยกกำลังต้องเป๊ะเลยฮะ บวก c ครับจบข้อนี้
เขาเรียนจากหน้าไหนวะ
โอ้ ตอนแรกจะท้อแล้วใช่ไหมกูไม่ทำแล้ว
กูไม่ทำแล้วกู
เสียงไหม
ไม่เสีย
ไม่เสียงไปทำข้ออื่นดีกว่าเนาะ
ใช่
แหมเกือบจะออกแล้วเนี่ยเกือบจะออกแล้วเนี่ยแหมไม่ยอมทำนะฮะ
แป๊บนึงครู ก๊อปปี้ก่อน